สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
กินเปิดก่อน
ไทยแน่ลาวน้ำครับผม วันนี้จะมาเฮ็ดปลา นิล
ขนาดมือได้ได้พักผ่อนมื้อนี้มื้อเช้า
ผัดพริกเกลือครับผมปลานิลครับผม
ไป กรุงเทพบ่ได้นอนเมื่อคืน มีงาน
เดี๋ยวจะไปแล่แล่เสร็จแล้วเอาไปทอดครับผม โอเคครับพี่น้อง จะไปแล่ก่อน ตอนแล่บ่ให้เบิ่งเลย ต่อมาครับผม เราก็มาหั่นต้นหอมกันครับผม น่าจะพอละ นี่ครับเราก็จะมาหั่นพริกกันกันครับพี่น้อง มีดไม่เข้า เดี๋ยวเราก็มาหั่นพริกกันก่อน ต่อมาครับเราก็มาเบิ่งส่วนผสมกันมันครับ จะมีเนื้อปลาซอย เนื้อปลาหั่นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปทอดกันเลย มีพริกมีต้นหอม มี พริกไทยครับผม
ไปได้นิดหน่อยนะ
ชูรสครับผม เกลือครับผมไปเดี๋ยวเราไปทอด ปลากันก่อนครับ เดี๋ยวไปทอดปลากันก่อน
ปลาทะเล
นี่ครับ ปลา เราจะใส่แป้ง นิดหนึ่ง
ไข่เจียวกุ้งที่นี่
ต่อไปครับผม
งานเข้ามา
เราเอาปลามาทอดก่อน
เลือดลองตาลบ ตาม
ไป กรอบแล้วครับพี่น้อง อันนี้มันเป็นส่งมันเลยนะ ส่งมาตูดมันนะ เขาทำแบบนี้ จะใส่นี้กรอบแล้วครับ แล้วก็ปิดไฟ
เป็นยัง เป็นยัง
เอา เขามาใหม่นี่ยังไม่ได้ถือว่ายังบ่เล็ก
ใจ
บ่ได้หัวเนาะสั่นเพิ่นเลย
มาเป็นไร
นั่นเดี๋ยวจะที่ได้
นี่ครับพี่น้อง ต่อมาครับผม กระเทียม นี่ครับพริก
ไก่หมูทอดไม่ต้องกลัว
เทลงครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวแค่ เป็นต้องบ้านแถวนะ
พริกไทยครับผม
ไม่ได้ไล่ครับ
เกลือครับ
เวลา
เกลือ
เขา
ชูรส เลอะดี ต้นหอมครับ มันยังงามมันเบิ่งบินให้นั่น เบิ่งบินให้นั่น
เอาแล้วก็ถึงแล้วก็ถึงเพื่อน
เสร็จแล้วครับพี่น้องโอ้ย พวกเกลือ
กินน้ำเด้อ โอ้ยอยากกินน้ำเด้ ตักเสือเหลืออยู่เลย เออเหลืออยู่ด้วย
เป็นไปกินกัน
มาคงนะตักมากินเนี่ย
อ๋อบอกว่านั่น
เออแล้วกินจะตำตัวแซ่บ
แล้วล่ะครับพี่น้อง
นะ
ปลานิลครัวพริกเกลือครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ พบกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ